เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษคาร์ลอส คัวดราสในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2022 ตามเวลาท้องถิ่นในประเทศไทย ที่สังเวียนลาสเวกัส รัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในตอนนี้สำหรับทางคาร์ลอส คัวดราสนั้น ก็กำลังฝึกซ้อมอยู่บนเทือกเขาสูงที่ศูนย์ฝึกโอโตมิเซ็นเตอร์ ซึ่งเขากำลังเตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้นกับเทรนเนอร์คู่ใจของเขามานูเอล โลเปส โดยทางเทรนเนอร์คาร์ลอส คัวดราสนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อล่าสุดว่า ผมจะอยู่เคียงข้างเขาตลอดเดือนมกราคม เพื่อให้แน่ใจว่าคาร์ลอส คัวดราสจะกลับคืนสู่รูปร่างที่ดีที่สุด เราร่วมกันทำงานหนักเพื่อเพิ่มความเร็วให้กับคาร์ลอส คัวดราสและทบทวนไฟต์เก่าๆที่เคยเจอกับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น โอกาสที่ทางคาร์ลอสจะจบลงด้วยชัยชนะอย่างหมดจดสดใส เราทราบดีว่าทางนักชกไทยยังคงข้องใจในไฟต์เมื่อ 7 ปีที่แล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้แพ้ที่ต้องหาข้อแก้ตัว แต่กับไฟต์นี้ทุกอย่างจะต้องเคลียร์ให้หมด และนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องซ้อมหนักตลอดทั้งเดือนมกราคม เราจะมีสมาธิปรับแต่งกลยุทธ์แก้ไขข้อผิดพลาดที่ทางควายลาสเองอาจจะมี เราจะสูดอากาศให้เต็มปอดสำหรับการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นในครั้งนี้ให้ได้ สำหรับอดีตแชมป์โลกชาวไทย เจ้าแหลมศรีสะเกษนั้น เขาเป็นนักชกที่แข็งแกร่งมาก เรารู้ดีถึงความสามารถของเขา สไตล์ของเขา และประสบการณ์ของเขา แถมมีกำปั้นที่หนักมากๆ ดังนั้นเราจึงทำงานกับปัจจัยเหล่านั้นเพื่อชัยชนะที่มีต่อเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด มานูเอล โลเปส เทรนเนอร์คาร์ลอส คัวดราสกล่าวนั่นเอง